ทานแห่งศรัทธา บวกกับความเมตตาที่มอบให้ ผึ้งน้อยตัวนี้ เด็กสาวจากเมืองหน้าด่านกาญจนบุรี สาวน้อยมหัศจรรย์ผู้มุ่งมั่น ฟันฝ่าความยากจน ด้วยน้ำเสียงและความตั้งใจ ที่ขอสืบสานศิลปะแห่งบทเพลงลูกทุ่งไทย ขอรอยยิ้ม และกำลังใจมอบให้ ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้นข้าวค่ะ
พอเข้าในเมือง ชื่อเขาเฟืองเลืองลือเป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเลืองเรื่องรองแมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว คำยานยอ กันเกลียวกราว เอยด้วยข้าสาวิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องต้นข้าว
นิจา ข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนามแววดาวสิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มสาวมา เอยเรียกอีมา ดาวโรย พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่ งภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองและนางแววดาว สิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มสาวมา เอยเรียกอีมา ดา โร ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ
แนะนำตัวแนะนำตัวหน่อยลูก